อัตราการว่างงานในประเทศไทย ปี 48 49 50 51 52 มีอัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี สาเหตุเหล่านั้นอาจเกิดจากไม่ชอบงาน เรียนจบมาโดยไม่รู้ว่าชอบอะไร เรียนตามเพื่อน เรียนตามแฟน เรียนตามแฟชั่น อยากเท่หรืออยากติด ทุกปัญหาเหล่านั้นจะหมดไป หากคุณเปิดมาดูรายการห้องแนะแนว
สบทวาจาเสภาดังคำกรอนพร้อมเสียงสละลงทุกตอนเสียงสละ
รายการที่จะนำสาระและประโยชน์มาให้คุณผู้ชมและน้องๆ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกเรียนได้ง่ายยิ่งขึ้น ช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่ เราจะนำเอาเหล่ารุ่นพี่จากหลากหลายสาขาวิชาชีพที่ประสบความสำเร็จมาร่วมพูดคุยในวิถีการใช้ชีวิต เพื่อเป็นการจุดประกายความฝัน และให้ได้มาซึ่งความสำเร็จในการเลือกเรียน และช่วงที่ 2 หากคุณยังไม่รู้ว่าจะเลือกเรียน หรืออยากจะเป็นอะไร มาร่วมทำแบบทดสอบไปกับเราในช่วงแบบฝึกหัด แบบทดสอบที่มีความแม่นยำ ออกแบบโปรแกรมโดยผู้เชี่ยวชาญทางการศึกษา เมื่อผลออกมาน้องๆจะได้พบกับแบบฝึกหัดที่เข้มข้น จากหลากหลายสาขาวิชาชีพที่น้องๆสนใจ เพื่อที่จะทำให้น้องๆได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริง และเป็นแนวทางในการเลือกศึกษาต่อในอนาคต กับรายการห้องแนะแนว เพราะว่าการศึกษาไม่ได้มีอยู่แค่ในห้องเรียน ติดตามชมได้บ่าย 2 โมงครึ่งถึงบ่าย 3 โมงทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางช่อง TNN 2 ครับ
1 2มาที่ห้องแนะแนว